โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า มันจะได้ไม่บ้าไม่โง่
ท่านจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ ท่านก็คือหลวงพ่อพยอมนะครับ หรือพระพยอมกัลยาโน ที่พวกเราทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ บริเวณกว้างใหญ่มากจริงๆ 380 ไร่เนี่ยมีของมือสองมาบริจาคซื้อของเก่า 50 ตัว 350 นี่ โอ้โห มี UST บ้างไหมเนี่ย ของบริจาคอะไรที่แบบแปลกที่สุดสำหรับคุณป้า
เรารู้เป็นราชการชั้นสามจริงๆแล้วไม่ใช่วัดเราจะตั้งราคาเป็นแสน
ดู มีทั้งเรื่องสัตว์นะครับ คอนโดแมว
อบอุ่นมากใช่แมวเนี่ยแล้วแต่ละตัวน่ารักไหมคะ
โอ้โห โอ้ดูดิโอ้ใจเย็นลูกโอ้โห
เขาแย่งกันน่าดู แย่งกันน่าดู
อิ่มบุญอิ่มใจจริงๆนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับ ที่จะบอกบุญต่อทำให้สังคมเราดีขึ้น น่าอยู่ขึ้นกับวัดป่ะล่ะ นี่นะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ วัดสวนแก้วนะครับ นะวันนี้เราเดี๋ยวเรามี นะพี่เป็นไกด์แล้วพาเราชมด้วยนะครับ โอ้โหวัดใหญ่มาก แล้วเหมือนกับว่าสมัยก่อนเนี่ยใครอยากได้ของมือสองดีๆของเก่าแต่มีคุณภาพหรือว่าของเก่าที่หาที่ไหนไม่ได้อะ ต้องมาหาที่วัดสวนแก้วเนี่ยดูสินี่ตู้เซฟนะเนี่ย โอ้โห
นี่คือบริจาคเลยเนี่ย
นี่แข็งมากนะครับ อย่างเงี้ย ตู้เซฟแบบนี้ก็ไม่เคยได้เห็นเลยเนี่ยเป็นแบบ กุญแจล็อกแบบนี้โหโบราณมากเผลอๆไม่ได้ยังไม่ได้เอาของออกนะข้างในอ่ะ สวัสดีครับ
พี่หน่อยก็แล้วกัน
พี่หน่อยนะครับพี่หน่อยผมกัปตันนะครับพี่หน่อย
ครับ
ครับพี่หน่อยดูแลที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็พอสมควรครับผม
อ๋อ
มันจะมี2จุดที่ รับบริจาค
ครับ
คือจุดใหญ่คือจุดนี้
อ๋อ
แล้วก็จุดเล็กก็จะคืออยู่ที่หน้ามูลนิธิ
นี่จุดบริการรับของนะครับ
ครับจุดบริการรับ
มูลนิธิสวนแก้ว อันนี้คือจุดใหญ่เลยใช่ไหมครับพี่หน่อยที่
จุดใหญ่เลยครับ
เวลาเราขับรถ
ใช่ครับ
10 ล้อรถ6ล้อเข้ามาเนี่ยเราก็มาจอดตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ทุกอย่างเอามาลงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาแย
ตรงนี้ก่อน แยก
กเป็น คอมพิวเตอร์
อ๋อ
เบตเตอร์เลต เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้า
ครับ
แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนำไป ประมูลแล้วก็แบ่งให้ชาวบ้านซื้อมันเราจะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตคนจน
ครับ
ขายในราคาถูกๆแล้วตอนเย็นก็ที่100
อืม
ล้านเราก็จะมีขายเป็นเหมือนของถม
อ๋อที่100
เดี๋ยวจะ
ล้านเหรอครับ
คือหลวงพ่อต้องการร้อยล้านก็เลยเรียกไปว่าแปลง100
อ่า
ล้านกันนะฮะครั้บผม
โอ ครับชื่อดีครับ
หลังจากที่ทุกของทุกอย่างเราแยกลงเสร็จแล้วตอนเย็น เราก็จะไปไว้ฝั่งโน้นเพื่อรอ
อ๋อ
ประมูลตอนเช้า
มาเข้ามาสดๆเลยนะเอาของมาให้ครับ
นี่ตรงนี้เราก็จะเป็นห้องเก็บของโบราณหมายถึงว่าพวกเครื่องเสียงสมัยรุ่นเก่า
โอ้ โห นี่
ทรานซิสเตอร์รุ่นเก่าเครื่องเล่นเทปวิดีโอต่างๆพวกที่เล่นของเก่าอะไรเขาจะประมูลไปเขาก็คราวนี้ก็จะไปถึงเวลาซ่อมเขาประมูลไปเขาก็ซ่อมมาขาย
เข้าไปซ่อมเองครับ
เทปคาสเซ็ตยังมีคนซื้อเลย
โอ้โห
เทปคาสเซ็ตวิดีโอ
มี UST บ้างไหมเนี่ยมี UST บ้างไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวเจอขึ้นมาจะยุ่งนะเนี่ย โอ้โห นี่ บนคาเลนเจอร์วิดีโออย่างเงี้ยเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะ นะแล้วอย่างนี้คือเราเขาก็มารับไปเหรอครับ
พวกเล่นของเก่าก็จะมาประมูลไป
เขา ก็ต้องมาหาเงี้ยเหรอครับ
ครับประมูลใช้ประมูลแล้วไม่ให้หา
บอกออกประมูลคือทั้งหมดเลยเหรอครับ
ประมูลไปเลย ส่วนประมูลย่อยก็คือตรงที่เมื่อกี้น่ะเราจะประมูลทุกวัน
ครับ
ไอ้พวกนั้นหลักหมื่น ประมูลหลักหมื่น
ขออนุญาตคุยด้วยหน่อยนะครับคุณป้า เห็นคุณป้ามาช่วย ยกของช่วยอะไรด้วยเหรอครับคุณป้าอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่
คุณป้าชื่อ
17 ปีแล้วค่ะ
17 ปีแล้วแล้วตั้งแต่คุณป้าอยู่มา17 ปีเนี่ยคุณป้าเคยเห็นของบริจาคอะไรที่แบบแปลกที่สุดสำหรับคุณป้าครับ
เคยได้หนังสือที่ยุคของไอ้ เจ้ากรมเปิดรัชกาลที่3แหละเหมือนชีตสมัยก่อนที่เขียนด้วยพู่กันทั้งหมด
เป็นชีต เป็นกระดาษแต่ว่าเขียนด้วยพู่กันสมัยรัชกาลที่3
เป็นภาษาจีนใช่ <laughs> เขาบอกดีพอดีว่ารุ่นลูกคงจะพิมพ์พศไว้พศอะไรพศอะไร
มีมูลค่า โอ้โหเนี่ย
เรารู้เป็นรัชกาลที่3จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่วัดเรา
ดูสิ
จะตั้งราคาเป็นแสนจะตั้งราคาเป็นแสนนะ
แล้วคุณป้าเป็นคนเจอใช่ไหมตอนนั้น
ใช่เขาจะทิ้งขยะแล้วอยู่ในถุงขยะนี้เลยนี่แหละที่
เนี่ย เป็นเอกสาร ไม่มี ถามว่าพี่เขาเอาอะไรมาบริจาค บอกไม่มีบอกมึงซื้อสิ บริจาคอะไรเล่า เห็นของทางนี้ก็บริจาคของเลยไม่ใช่นะครับ อันนี้ของค้าของขายครับอันนี้ inner พี่เขานะครับอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับ inner ของพี่คนเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่เดินผ่านอย่าหยิบนะครับหยิบไม่ได้นะอันนี้ของขายนะเอาไป
อันนี้เราก็จะมีแผนกเย็บอันนี้คอยบริการเย็บ
อ๋ออันนี้คือแผนกเย็บ
เย็บนู่นเย็บนี่คือช่วยเหลือคนจนอ่ะแก้ผ้าแก้อะไรก็แล้วแต่ถ้าทำบุญช่วยตุ๊กตาหมอน
อ๋อ อ๋อแล้วแต่จะทำบุญเหรอครับ
พวกที่ขายของตามตลาดนัดน่ะ เขาก็จะมาเหมาเอาไปขายที่ตลาดนัด
ครับ
กระเป๋า รองเท้าหมวก
อันนี้คือของที่จากฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ของที่มาจากฝั่งนู้นทั้งหมดก็จะมีประชาชนอ่ะมาเลือกเอามาใส่เองมั่งอะไรมั่ง
ครับ อันนี้เปิดทุกวันไหมครับพี่หน่อย
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอครับ
มีเฉพาะวันนี้เราเปิดครึ่งวัน วันพุธเปิดแค่เที่ยง
อ๋อ 50 ตัว350 1 ตัว350ตัวที่51ตัวที่30 บาทเขามีเวลาอยู่ของเขาเลยนะครับพี่มาดูผ้าอะไรครับมาดูเสื้อผ้า
เป็นพวกเสื้อยืดอะค่ะ
เสื้อยืดเหรอครับถ้าเราอยากได้เสื้อผ้ามือสองอะไรก็มาดูที่วัดสวนแก้ว
มีพวกแม่ค้าเขาจะคุยกันเราก็เลยแวะมาดูว่าเผื่อเราจะได้เจอผ้าแล้วไปต่อได้และราคาเขาไม่แพงเราสามารถไปต่อได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ ผมจะดูว่าอันนี้เหมาะกับพี่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่เสื้อนะครับได้ของที่อยากได้ยัง
ก็อันเนี้ยประมูลไปแล้วไปขายตลาดค่ะ
ประมูลเหรอครับ
ค่ะประมูลของที่วัดแล้วไปขายตลาด
อ๋อแล้วพี่มาบ่อยไหมครับ
มาทุกวัน
นี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนี่โอ้โห ไม่ได้เห็นนานมากแล้วเครื่องนี้ ใช่
เกมเพย์อันนี้เพย์หนึ่งเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ นี่
ไม่
นี่ Family
ไอ้นี่รุ่นนี่มาริโอพวกนี้
ใช่ ตึ๊ดเอาเกมออกอะ ไม่น่าทัน เป็นแบบ ใช่ใช่ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา select select start โอ้โห
คัดแยกเป็นเบ็ดเตล็ดแล้วก็เบ็ดเตล็ดก็จะมาตรงนี้ละเบ็ดเตล็ดทั้งหมด
ครับ อย่างนี้ก็คือขายเป็นชิ้นไหมครับ หรือว่าขายเป็น
อันนี้ขายเป็นชิ้นละถ้าตรงนี้ขายเป็นชิ้น
อ๋อ
ขายตามสภาพนะขายตามสภาพ
อ๋อ นี่ก็คือกำลังประมูลกันอยู่เลยใช่ไหมครับ
ประมูลอยู่ครับประมูลอยู่ ไล่ประมูลทีละกอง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 
ครับ แล้วตามปกติถ้าคนที่ไม่เคยมาครับพี่หน่อยมีก็คือมาจอดรถข้างหน้าแล้วก็เหมือนกับอยากเข้ามาอย่างเงี้ย
ถ้าอยากเข้ามาอย่างนี้คือ
เรามีรถให้ไหมครับ
มีฮะเนี่ยรถอย่างเงี้ยฮะคือเราจะมีรถกอล์ฟบริการเข้าไปเนี่ยคือเส้นทางธรรมชาติที่เราจะพาเข้าไปชมสวนของหลวงพ่อ เข้าไปดูน้ำตกเข้าไปดูสวนน้ำไปดูสวนแคสตัสที่ทางสวนเจ้าของสวนนั้นน่ะเขา มาจัดให้ ตรงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่
ขั้นตอน
หลวงพ่อท่านจะกำลังจะตั้ง
อ๋อครับ
นะแต่ตรงนี้แอเรียนี้จะเป็นบ้านพักคนชราทั้งหมด ก็จะมีเจ้า
เรียกได้ว่าท่านก็ดูแลครบหมดเลยนะครับพี่หน่อยเนี่ย
ครบวงจรเลยครับหลวงพ่อท่านดูแลครบวงจรเลยครับ
อืม
นี่แปลงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ที่เราเรียกที่ร้อยล้านที่หลวงพ่อท่านซื้อเพื่อจะ ให้ประชาชนเข้าถึงหน่อย
นี่ก็เป็นที่ที่
อันนี้เป็นที่ที่สำหรับตอนพอเสาร์อาทิตย์
ครับ คุณพ่อท่านจะมา
ที่เป็นของถม
ครับ
ประชาชนก็เดินเยอะหลวงพ่อท่านก็จะมา เป็นสะพานบุญให้มาแจก อันนี้เป็นปฏิทินแขวน ปฏิทินตั้งโต๊ะปฏิทินตั้งโต๊ะนี้จริงๆสุดยอดเลยนะมีแต่คนเขาอยากได้เพราะเนื่องจากว่าปฏิทินหลวงพ่อท่านทำละเอียดมาก
อ๋อ โอ้
ทุกอย่างละเอียดหมดเลยท่านทำละเอียดมีวันนู่นวันนี้อะไร
วันครับ
ครับ
วันพระวันอะไรต่างๆนะครับปีใหม่
ครับ
อย่าให้โง่กว่าปีเก่า
<laughs>
โดนใจมากเป็นคำสั้นๆง่ายๆนะครับแต่ว่าโดนใจจริงๆผมขึ้นมาครั้งแรกเลยพี่หน่อยว่า
โดนนะ
เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใหญ่ครับใหญ่
ที่นี่จะทำสังฆทานนะคะ ก็สามารถเป็นกระเช้าผลไม้อย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกยาพวกพระไตร
อ๋อ
แต่ณตอนนี้นะคะหลวงพ่อจะระบายผลไม้ทางวัดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่ทานไม่เอากลับบ้านนะคะ คุณก็สามารถไปให้น้องวัวได้
อ๋อ
มีวัวมีน้องวัวน้องควาย แล้วก็น้องแพะอยู่ที่นี่ มาที่นี่ค่ะทำบุญอย่างนี้นะคะ บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะคะ
อืม
สโลแกนของหลวงพ่อท่านค่ะ ให้อาหารน้องแพะ
นี่ของน้องของน้อง
กล้วย
ไม่ใช่ของพวกคุณนะครับของเขาครับ เขากินได้ทั้ง
ได้ค่ะได้ลองดูค่ะเด็ดแล้วให้เลยค่ะ
เปลือกเลยเหรอครับได้ครับผม โอ้ใจเย็นลูกโอ้โห
เขาแย่งกันหน้าดู แย่งกันหน้าดู
โอ้โหโอ้โหใจเย็นลูก เฮ้ยโทษลูก
อุ้ยไม้
เฮ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็น
หิวหิว
โอ้ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
เดี๋ยวจะโดนพี่ๆเหยียบหมดแพ้น้อย
พี่มดครับอันนี้คือแพะที่เขาไถ่ชีวิตป่ะครับหรือว่าเขาเลี้ยง
ที่เขาเอามา ก็ประมาณนี้หรือว่าเลี้ยงไม่ได้แล้วก็มาวัดนี่ค่ะก็มารวมตัวกันอยู่
อ๋อ อันนี้เขาบอกเพิ่งเกิดเลยนะเนี่ย เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันเองมั้งครับ
หนูหิว <laughs> แย่งกันใหญ่
นะแต่วัวนี้คือที่เขา
ไถ่ชีวิต
ไถ่ชีวิตมาเหรอครับ
จากโรงฆ่าสัตว์เลยค่ะเราก็เลี้ยงจนกว่าเขาจะเสียชีวิตไปโดยที่ห้ามค้าห้ามขายอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เลี้ยงจน เหรอครับวัว แล้วเขาก็ทานเยอะด้วยนะพวกนี้เขาทานเยอะทานจุด้วย
ค่ะ เดี๋ยวแวะตรงอนุสาวรีย์แม่หน่อยค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์นะคะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้างไว้
ครับ อ๋อครับ
อย่างวันสงกรานต์วันแม่วันอะไรเนี่ยท่านจะมีพวงมาลัยมาไหว้มากราบตรงนี้แล้วทุกๆวันที่ท่านผ่านท่านก็จะระลึกถึงแม่อยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็กล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยใช่ค่ะมีกล้วยมีอ้อยปลูกทุกอย่างค่ะ หาที่ไหนไม่ได้มาวัดสวนแก้วนี่มีครบตรงนี้ก็เป็นคอนโดแมวไปดูสิคะคอนโดแมวนี่ก็เลี้ยง
คอนโดแมวด้วย
นี่ค่ะเลี้ยงดูอย่างดีน้องแมวนี่ค่ะ
คอนโดแมว
อบอุ่นมากใช่ดูได้เลยลองดูเลยค่ะ
โอ้น้องแมวรอรัก
ค่ะ ใครชอบแมวนะคะก็มาที่นี่ได้เลย
โอ้โห
มีชั้นบนชั้นล่าง
ครับ
ค่ะ แมวเนี่ยแล้วแต่ละตัวน่ารักไหมคะ
โอ้โห โอ้ดูดิ ว่าไงครับ ว่าไงครับ
เนี่ยอะไร
แต่ว่าหลวงพ่อท่านรับผิดชอบเยอะมากๆนะครับทั้งคนนะสัตว์แบบเยอะมากเลย ผมว่าใครมาทำบุญที่วัดสวนแก้วนี่ก็เท่ากับว่า
ค่ะ
ได้ทำบุญแบบครบเลยอ่ะนะครับ
ครบเลยค่ะ
ที่แมวทั้งหมดมีประมาณกี่ตัวครับ
ทั้งหมดตอนนี้ถ้าไม่นับจากโรงพยาบาลก็113ตัว ข้างบนก็มี
113 ตัว แล้วพี่จำแมวได้หมดทุกตัวไหมส่วนใหญ่
ก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะจำได้หมดค่ะ
จำได้จำชื่อเขาได้ไหมครับทุกตัวมีชื่อไหมครับ
ก็ มีชื่อหมดค่ะ
ร่วมทำบุญกันนะครับ โอ้โหหลวงพ่อท่านทำครบจริงๆเนาะครบ
ค่ะถ้าสมมุติว่าวันเกิดหรือวันอะไรคุณจะมาทำบุญนะคะที่นี่นะคะได้ทั้งแมวได้ทั้งสุนัข
ครับ
และคนด้วยค่ะเป็นผู้สูงอายุก็ได้เป็นเนอร์เซอรี่เป็นเด็กก็ได้ค่ะแล้วคนงานที่วัดนะที่นี่นะคะมีประมาณ600กว่าคนก็ที่นี่เนี่ยหลวงพ่อท่านเน้นทำไมว่าให้โอ้โหสวนใหญ่เยอะแยะมากมายเพื่อสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพค่ะคนที่เขาตกงานนะคะมาอยู่ที่นี่เขาก็จะมีอะไรทำ
ครับ โอ้ ดี ดีจัง อืม
ใครถนัดตรงไหนก็คือทำตรงนั้นถนัดตรงสวนก็ไปปลูกต้นไม้ทำปุ๋ยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็เอามาเป็นเงินเดือนของคนงานเพราะว่าหลวงพ่อท่านเลี้ยงคนงานเนี่ย11สาขาร่วม
ครับ
2,000 กว่าคนนะคะที่ท่านจะต้องรับผิดชอบอันนี้ทำไมหลวงพ่อต้องไปเลี้ยงเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกวันเนี้ยที่บริษัทเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างเนี่ยบางทีตกงาน
โอ้โห ครับ
ไม่รู้จะไปทำตรงไหนอย่างน้อยก็คือเบื้องต้นมาวัดสวนแก้วก่อน
อืม
พอเขาตั้งหลักได้นะคะเขาจะไปที่อื่นก็คือไม่เป็นไร
ท่านให้ชีวิตเลยนะหลวงพ่อ
ให้ชีวิตเหมือนเป็นชีวิตใหม่เลยค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตรงนี้คือสวนแก้วสวนธรรม
ครับ
เป็นส่วนด้านในสุดของสวนและแต่จริงๆเรามีด้านซ้ายและด้านขวา
อันนี้คือในสุดเลยใช่ไหมครับพี่หมี
ในข้างในสุดครับเป็นหลวงพ่อท่านเรียกว่าแลนด์มาร์คแคคตัสคุณ
ครับ
กำพลตันสัจจาจากสวนนงนุชมาทำให้เองเลยมาให้อาหารปลาได้ตรงนี้ก็แต่อย่างที่เห็นนั่งๆอยู่ก็จะเป็นคนงาน
ครับ ครับ แล้วเรามีที่โดดน้ำไหมเหรอพี่หมีตรงนั้น
<laughs> จริงๆ
สลิงบอร์ด
จริงๆจริงๆท่านทำเอาไว้ถ่ายรูป
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีกว่านี้
ครับ โหลูกผมเห็นไม่ได้นะลูกผม
<laughs> โดนเลย
อย่างเงี้ยชอบมากเลยอ๋อ
แม้แต่เป็ดแต่ห่านเขาก็บริจาคมานะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่บ้านไหนหรืออะไรยังไงเขาไม่เลี้ยงแล้วเราก็มาเลี้ยง เราก็เอามาเลี้ยงเองให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไปเลย เราได้ประโยชน์ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเก็บไข่ของพวกเขา
ครับ
เก็บไข่เอาไปขายได้เอาไปอะไรได้
โอ้โห กว้างใหญ่มากพี่หมี
กวางใหญ่ก็แม้แต่ตึกนั้นก็เป็นตึกของวัด
ครับ
เป็นตึกของวัดแต่ว่าตอนนี้ท่านให้ แบ่งส่วนให้สำหรับผู้บำบัดยาเสพติด ให้ผู้บำบัดยาเสพติดก็กักส่วนกันไปมีกำแพงอะไรก็ว่ากันไปครับ
มีผู้บำบัดยาเสพติดก็
ใช่ครับใช่
อยู่ที่นี่ด้วย
พอดีนี่เขาเดี๋ยวทางรายการวัดป่ะล่ะจะขอสัมภาษณ์ต่อเลยนะ
เป็นครั้งแรกจริงนะครับที่ผมได้ไปเจอหลวงพ่อนั้นเนี่ยกราบนมัสการพระราชธรรมนิเทศ หลวงพ่อพระพยอมกัลยาโนครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อในความเมตตากับทางรายการนะครับเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับหลวงพ่อตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าผมเองผมไม่เคยมีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อที่วัดเลยครับนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยครับหลวงพ่อครับ
ครั้งแรกเลย
ก็
อ้าวเลย
ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อในความเมตตาครับ
มีคำถามอะไรว่าไปเลย
ครับ แรกเริ่มเดิมทีวัดสวนแก้วเนี่ยครับหลวงพ่อเป็นมาอย่างไงเอาคร่าวๆก็ได้ครับหลวงพ่อครับ
เก้ามันร้างมาเขาบอกประมาณ 8-90 ปี
80-90 ปีครับ
เป็นวัดสมัยปลายอยุธยา
ครับ
ร้างมาไม่มีใครทำก็เช่าที่ทำกันไป จนเหลือที่วัดให้เราได้3 ไร่จนบัดนี้เนี่ยจาก3 ไร่กลายเป็น380 ไร่
380 ไร่แล้ว จุดเริ่มต้นตรงนั้นมาจนมาถึงวันนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับหลวงพ่อจาก3ไร่กลายเป็น 380ไร่
มาอยู่ที่นี่ปี 2522
ครับ
หลวงพ่อพุทธทาสไปอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสมา7 ปี
ครับ
แล้วท่านเอ่ยขึ้นมาคำหนึ่งว่าพยอมลองไปสร้างสวนโมกไว้ชานเมืองหน่อยได้ไหม
ที่สวนโมก อ๋อ
เพราะคนในกรุงเทพไปสุราษฎร์500 กิโล400 กิโลเด็กเขา ไปกันไม่ได้
ครับ
อาจจะไม่ได้ไป
ครับ
ต้องมาทำให้มันเหมือนเลียนแบบสวนโมกอ่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเลยครับ แล้วจุดเริ่มต้นนะครับหลวงพ่อทำไม หลวงพ่อถึงคิดว่าอยากทำตรงวัดสวนแก้วที่เนี่ย ให้มีที่ที่หลวงพ่อทำเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อมโยงกับชุมชนกับอะไรต่างๆตรงนี้ครับ
อ๋อนี่สำคัญให้เขามีรายได้อะ
ครับ
คือพูดง่ายๆมันเน้นเรื่องว่าสร้างงานสร้างอาชีพเราเน้นตรงเนี้ยสร้างวัดเนี่ย ไม่ได้สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์
ครับ
เหมือนวัดอื่น เน้นสร้าง แล้วไปก็ปรับให้มันเป็นวัดสร้างแบบท่องเที่ยวจัดแล้วก็จะทำบ้านให้คนชรา เพราะบ้านคนชราแบบเปราะบาง เราทำให้แล้ว
ถ้าพูดถึงวัดสวนแก้วนะครับหลวงพ่อ ผมเชื่อว่าทุกคนจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือนึกถึงพระพยอมก็คือหลวงพ่อนะครับ
มันดังแบบอะไรถ้าประเทศไทยดังแบบเทศ
<laughs>
ถ้าประเทศนอก เราดังแบบสงเคราะห์
ครับ
เลี้ยงคนชราคนพิการหมาแมวเต็มหมด
ใช่ครับ ครับ
อะไรเงี้ย วัวควายอะไรเยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าคนจะนึกถึงแน่ๆก็คือเรื่องของการบริจาคสิ่งของ
อาจจะไอ้นี้
แล้วก็วัดสวนแก้วนำมาใช้ประโยชน์ต่อเนี่ยครับ
วัดเนี้ยที่มันโตได้ก็เพราะว่า เราไปต่างประเทศตอนนั้นไปเยอรมัน
ครับ
เขาจะมีถนนเส้นหนึ่งใครมีของไม่ใช้มากอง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 
อ๋อ
แล้วใครที่อยากได้ใช้ก็มาเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ครับ
จนหมดเละเทะแล้วไม่เอาแล้วเป็นขยะแล้วเทศบาลเขาก็จะมาเก็บ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยมาทำดู ตอนแรกอ่ะรับมาแล้วก็มาพวกซาเล้งพวกอะไรมา
ครับ ครับ
มันดันแย่งกันทะเลาะกัน ก็เลยต้องขาย
<laughs> อ๋อ
คนมีเงินซื้อไปซื้อไปซื้อไปแล้วก็ไปขายต่ออะไรของเขาเนี่ย
ครับ แล้วก็ค่อยๆขยายจนทุกวันนี้จนโอ้โหใหญ่โตจนทุกวันนี้ครับ
ใช่ ตอนนั้นเผอิญ รัชกาลที่9ท่านส่งมหาดเล็กมา
ครับ
นั่งตรงนี้
อ๋อ
บอกว่า ในหลวงสงสัย ว่าเลี้ยงคนเป็นพันแล้วรัฐบาลไม่ได้ให้
อ๋อครับ
แล้วเลี้ยงด้วยยังไง ก็ตอบไปสั้นๆว่าเลี้ยงด้วยขยะ ท่านรู้ก็บอกงั้นให้พระทำทั้งประเทศได้ไหม
โอ
ก็เลยตอนนี้ทำหมด้ทุกภาคเลย ภาคเหนือตาก ภาคใต้สุราษฎร์ภาคตะวันออกเยอะประจินจันระยอง
ครับ
ภาคอีสานบุรีรัมย์ภาคกลางอยุธยานนท์
อืมอีกอย่างหนึ่งครับที่คนจะนึกถึงพระพยอมก็คือคำสอนคำที่ผมแบบว่าติดฝังใจติดหูจนทุกวันนี้ตั้งแต่เด็กเลยครับคุณพ่อก็คือโกรธคือโง่โมโหคือบ้าเนี่ยอยากจะทราบที่มาของคำนี้ครับหลวงพ่อ
โอ้โห ก็ตอนนั้นเราก็นั่งมองดูเอ๊ะนี่มันโกรธแล้วมันบ้าเลยตอนเมื่อก่อนไม่ก่อนจะโกรธมันดีๆอยู่เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาว่าโกรธคือโง่
ครับ
โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่ามันจะได้ไม่บ้าไม่โง่
นี่ไง โหเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม จำมาจนทุกวันนี้นะครับหลวงพ่อ
ค่ายเทปเอาไปทำขาย
อ๋อ
ตอนนั้นเดินขายคู่กันเทปสมัครกับเทปพระพยอม
ใช่
ตามถนน
ใช่เป็นสมัยเป็นเทปคาสเซ็ตครับเป็นเทปของหลวงพ่อเนี่ยจะขายดีมากตอนนั้นครับแล้วหลวงพ่อคิดว่า
เต็มไปหมด
ทำไมศาสนาหรือพระพุทธศาสนายังมีความสำคัญความจำเป็นต่อชีวิตครับ
ถ้าเขาไม่ทุกข์นะ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมีศาสนาพุทธก็ได้เพราะศาสนาพุทธเนี่ยสอนเรื่องดับทุกข์ สอนเรื่องเหตุของทุกข์เป็นพระเจ้าบอกอยากกระยึดเนี่ยเป็นต้นเหตุของทุกข์
ครับ
แล้วคุณหมดอยากหมดยึดหรือยัง
ครับ
คุณอยากได้อะไรมาได้มาแล้วคุณยึดต่ออีกพอสิ่งนั้นพลัดพรากไปคุณทุกข์ไหม
ครับ
ถ้าคุณทุกข์คุณก็ต้องเตรียมเครื่องมือแก้ทุกข์ ถ้าคุณไม่มีทุกข์เลยจบ
หลวงพ่อเป็นห่วงอะไร ในสังคมนี้ที่ผ่านมาหรือว่าหลวงพ่ออยากจะฝากให้แง่คิดเตือนใจสะกิดใจพวกเราชาวพุทธเนี่ยครับ
อันดับแรกเลยใกล้ปีใหม่นะ ขอให้ข้อคิดสั้นๆ ปีใหม่อย่าทำตัวเลวไปเที่ยวหลอกใคร และปีใหม่ดีอย่างโง่ให้ใครเขาหลอก ปีใหม่ขอให้ดีกว่าปีเก่า แล้วส่วนที่เรื่อง ที่อยากจะฝากที่ดีที่สุดก็คือ อยากให้คนไทยรีบท่องบริกรรมหน่อย กลับมาเถิดศีลธรรมศีลธรรมกลับมาเถิด ก่อนที่มนุษย์จะเตลิดไปไหนต่อไหนมันไม่มียุคไหนที่ศีลธรรม เหือดแห้ง ลูกฆ่าพ่อผัวฆ่าเมียพี่ฆ่าน้องปีนี้อยากจะเป็น ปีเรียกว่าฆาตกรรมกันในหมู่ญาติ บ้านใกล้เรือนเคียง อยู่บ้านเดียวกันทำกันตายข้างหนึ่งติดคุกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นห่วงมากจะเป็นปีที่มีความสุขกันทั่วหน้า
โอ้สาธุครับหลวงพ่อครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาในบริเวณวัดนะครับ380 ไร่เนี่ย มีแต่ความร่มรื่นนะครับเราเห็นแบบว่าผลหมากรากไม้ต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ปลูกเอาไว้แล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ให้อาชีพให้ชีวิตนะครับ กับชาวบ้านกับชุมชนคนบริเวณแถวนี้ทั้งนั้นทำให้เรารู้สึกแบบ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมทำรายการวัดป่ะล่ะแล้วรู้สึกอิ่มใจอิ่มเอมใจมากนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดได้มาบอกบุญเรื่องราวดีๆที่วัดสวนแก้วได้ทำให้กับสังคมเรานะครับแล้ว EP หน้านะครับวัดป่ะล่ะจะพาทุกคนไป อิ่มบุญอิ่มใจไปมีความสุขกับวัดที่ไหนอย่าลืมห้ามพลาดกับวัดป่ะล่ะ EP หน้านะครับวันนี้ผมขอไปกระโดดน้ำตกก่อน เดี๋ยว EP หน้าฝากทำรายการด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เจอกันครับ ไป